เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำไมมาตรการแก้ปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ ที่เราได้ยินกันมาตลอดทำแล้วทำอีก มันถึงไม่เคยแก้ปัญหาได้แบบหายขาดจริง ๆ สักที วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกลงไปถึงแก่นของปัญหานี้กันครับ นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับ คือเราเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมันนับครั้งไม่ถ้วนเลย ไม่ว่าจะอัดฉีดเงินเข้าไป หรือมีนโยบายช่วยเหลือต่างๆ ออกมา แต่เอ๊ะทำไมผลที่ได้มันดูเหมือนจะดีขึ้นแค่แป๊บเดียวแล้วก็หายไป มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วนี่แหละครับ คือความจริงที่น่าคิด คือแม้จะพยายามกันแค่ไหน แต่ปัญหาใหญ่ ๆ ที่หยั่งรากลึก อย่างเรื่องหนี้สินหรือความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลย เอ๊ะ หรือว่ามันกำลังบอกอะไรเราบางอย่างเกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหาที่เราใช้ใช้กันอยู่หรือเปล่าครับ หรือว่าบางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวมาตรการก็ได้นะครับ แต่อาจจะอยู่ที่วิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังมากกว่า คือการวินิจฉัยปัญหาที่อาจจะมองข้ามอะไรที่สำคัญมากๆไปตั้งแต่แรกเลย ตรงนี้แหละครับที่เป็นหัวใจเลย คือเราต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างการแก้ที่อาการ กับการแก้ที่ต้นตอ การแก้ที่อาการเนี่ยมันก็เหมือนเราปวดหัวแล้วกินยาแก้ปวด คือมันก็ช่วยให้ดีขึ้นนะ แต่เป็นแค่ชั่วคราว โรคจริง ๆ มันไม่ได้หายไปไหน ซึ่งมันต่างกันเลยกับการแก้ที่ต้นเหตุ ที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้เราในระยะยาวจริง ๆ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมติเราเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ใบมันเริ่มเหลืองเริ่มเหี่ยวเฉา สัญชาตญาณแรกของเราก็คือ พุ่งไปที่ใบเลยใช่ไหมครับ อาจจะไปหาซื้อยามาพ่นๆ หรือเอาปุ๋ยไปใส่ที่ใบ แต่บางทีปัญหาที่แท้จริงอ่ะมันอาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะครับ นั่นก็คือรากของมันไง ที่อาจจะกำลังอ่อนแอขาดสารอาหารอย่างหนักอยู่ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามัวแต่ไปดูแลที่ใบเนี่ย มันไม่มีทางเลยครับที่จะทำให้ต้นไม้ทั้งต้นกลับมาแข็งแรงได้ เนี่ยแหละครับ คือภาพสะท้อนของการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบระยะสั้นเลย มันก็เหมือนกับการพ่นยาไปที่ใบไม้นั่นแหละครับ คือมันอาจจะดูเขียวขึ้นสดชื่นขึ้นมาได้บ้างนะ แต่ตราบใดที่รากมันยังป่วยอยู่ ต้นไม้ทั้งต้นก็ไม่มีทางที่จะแข็งแรงได้อย่างยั่งยืน และเนี่ยแหละครับคือหัวใจของปัญหาที่เรากำลังคุยกันอยู่ เอาละครับ แล้วไอ้รากของปัญหาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คำตอบมันซ่อนอยู่ในคำว่า โครงสร้างพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจเรานี่เองครับ คำว่าโครงสร้างทางเศรษฐกิจฟังดูอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ว่ากันง่าย ๆ เลย มันก็คือระบบท่อส่งเงินของประเทศเรานั่นแหละครับ เป็นตัวกำหนดเลยว่า เงินจะไหลไปทางไหน ไปถึงใคร แล้วจะถูกกระจายออกไปอย่างไร ซึ่งโครงสร้างที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีจุดอ่อนสำคัญอยู่ สอง อย่างเลยครับ อย่างแรกก็คือเงินมันหมุนเวียนได้ไม่ดีพอ มันไหลไปกองกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่ที่ เหมือนเลือดที่ไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่ทั่วถึงนะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง อันนี้น่ากังวลมาก คือโครงสร้างนี้ดันปล่อยให้เงินทุนจำนวนมาก รั่วไหลออกไปนอกประเทศอยู่เรื่อยๆ คำพูดนี้อธิบายภาพได้ชัดเจนมากเลยครับ คือมันไม่สำคัญเลยว่าเราจะเทเงินอัดฉีดเข้าไปในระบบมากแค่ไหน แต่ถ้าโครงสร้างของเรามันเหมือนถังน้ำที่รั่วอยู่แล้วก็สุดท้ายเงินพวกนั้นมันก็จะไหลออกไปจนหมดอยู่ดีทำให้ความพยายามทั้งหมดของเรามันได้ผลแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง พอเราเห็นรากของปัญหาชัดเจนขนาดนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็มองหาหนทางใหม่ ๆ กันแล้วล่ะครับ นั่นก็คือการลงมือซ่อมที่รากฐานของระบบอย่างจริงจัง นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ เราต้องเลิกแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เลิกพ่นยาที่ใบไม้ แล้วหันมาลงมือแก้ไขที่ตัวโครงสร้างจริง ๆ จังๆ กันสักที ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ วิธีเก่าที่เราทำกันอยู่เนี่ย มันก็เหมือนการเห็นกำแพงบ้านร้าว แล้วก็แค่ไปเอาสีมาทาทับให้มันดูสวยๆ ไปก่อน ซึ่งมันก็ดูดีได้แค่ชั่วคราวนะครับ แต่ปัญหารอยร้าวที่ฐานรากมันยังอยู่ แล้วก็รอวันที่จะพังลงมา แต่วิธีใหม่ก็คือเราต้องกลับไปซ่อมที่ฐานรากที่มันแตกร้าวนั่นแหละครับ ให้มันกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นตึกสูงเสียดฟ้า หรือระบบเศรษฐกิจของประเทศก็ตาม ถ้าไม่มีฐานรากที่มั่นคงแข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างขึ้นมา ก็ไม่มีทางยั่งยืนไปได้เลยครับคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ เราพร้อมที่จะลงมือซ่อมแซมฐานรากของเราอย่างจริงจังแล้วหรือยัง